ต้องบังเธอที่เธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคนเดียวนี่อยากมีเสียงหัวใจเหมือนกัน
ดอกเดียวไม่อยู่เฮ้ยขออีกสักดอกแล้วกัน อืมไอ้นี่ก็ตีจังเลย
ต้องบังเธอที่เธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคนเดียวนี่อยากมีเสียงหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ เธอเธอเธออะไรที่ไม่ไหน ไม่มีแฟนแล้วฉันก็ใจแล้วอินสตาแกรมเธอคนโสด
ใจ ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ต้องบังเธอที่เธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคนเดียวนี่อยากมีเสียงหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้
อิ่มขนาดเนี้ยนี่มันคนหรือขี้กันวะ
ต้องบังเธอที่เธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคนเดียวนี่อยากมีเสียงหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้
ถ้าเอ็งรู้ว่ากูเป็นใครแล้วเอ็งจะหนาว <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก ทุย
ต้องบังเธอที่เธอผู้เดียวอยากสัมผัสกับเธอคนเดียวนี่อยากมีเสียงหัวใจเหมือนกันอยากให้เธอมาเดินข้างฉันจะได้ เธอเธอเธออะไรที่ไม่ไหน ไม่มีแฟนแล้วฉันก็ใจแล้วอินสตาแกรมเธอคนโสด